เดี๋ยวยกไปให้ช่างประกอบเลย เพราะว่าเครื่องนี้
อ๋อ
รีบมาก
จะล่วงไหมน่ะ
ต้องส่งวันนี้ เครื่องนี้ที่ลูกค้าจัดไปในงบ ซึ่งปกติแล้วคู่นี้จัดอยู่ 25,990 ราคานี้คือเป็นตัว Gaming X นะ แล้วก็เป็นตัว DDR5 ด้วย รีบจริงๆ เราจะไม่ยกไปถ่ายข้างบน เดี๋ยวมาลงมาถ่ายข้างล่างตามเครื่องนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าแปลกตากว่าเดิมไหมอ่ะแปลก แรมเปลี่ยนไป ครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูคอมประกอบเครื่องนี้กัน
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวยกไปให้ช่างประกอบเลย เพราะว่าเครื่องนี้
อ๋อ
รีบมากรีบมาก
จะล่วงไหมน่ะ
ต้องส่งวันนี้
อ๋อ
ต้องส่งวันนี้เดี๋ยวยกลงไปบอกสเปคข้างล่างกันแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างประกอบให้เลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่าย 2แล้วเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวไม่ทันส่ง เครื่องนี้ที่ลูกค้าจัดไปในงบ ตามนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับ คือต้องบอกก่อนว่า คือต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสเปคพื้นที่จัดโปรโมชั่นไว้ที่ i5 72 12 400F กับการ์ดจอ RTX 4060 ซึ่งปกติแล้วคู่นี้จัดอยู่ 25,990 ราคานี้คือราคารวมจะส่งแล้วทั่วประเทศนะครับ ถ้ารับเองหน้าร้านก็รับส่วนลดอีก 500 บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีในราคา 25,900 จะเป็น RAM DDR4 bus 3216 กิกนะครับ มี Storage M.2 512 กิก บอร์ด H610M แล้วก็ Power 700 วัตต์นะครับ เคสเลือกได้ประมาณนี้ power 700 วัตต์ 80 วัตต์ แต่ว่าเครื่องนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแพงอะไรขึ้นมาทำไมราคาถึงกระโดดไป ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเลยCPU กับการ์ดจอก็คือเป็น i5 Gen 12 เป็น i5 12 400 F 6 Core 12 Thread Turbo Boost 4.40 GHz แล้วก็ยังมีตัว RTX 4060 8 GB ตัวนี้เป็น Galax O K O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  แผ่นสะดุด OC One Click หรือ
โอซีวันคลิก
One Click OC ก็แล้วแต่จะเรียกอันไหนก่อนนะครับเหมือนกันก็เป็นจาก Galax นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำไมมันถึงแพง มันแพงอะไรขึ้นมาขนาดนั้น มาต่อกันที่บอร์ดครับ ถ้า 25,900 จะเป็นบอร์ด H610M ปกติใช่ป่ะ DDR4 ซึ่งตัวนี้เป็น B760M Gigabyte Gaming X นะครับเป็นตัว Gaming X นะแล้วก็เป็นตัว DDR5 ด้วยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วกับบอร์ดนะฮะซึ่งเป็นบอร์ด DDR5 เป็นบอร์ดB760 ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว Gaming X ด้วย ก็คือเป็นตัวท็อปเลยของ Gigabyte สำหรับตัว RAM นะครับ บอร์ด DDR5 ใส่ RAM DDR3 ได้ปะ ใส่ได้ เชื่อปะ
ไม่
แรม DDR5 bus 5,232 กิกจาก Corsair Vengeance ตัวนี้เป็นคู่ 32 ก็คือ 16คูณ2ในกล่องนี้ก็จะมี 16 2 ตัวนั่นเอง แล้วก็ Storage ในราคาเริ่มต้นที่จัดโปรไว้ 25,900 ก็จะเป็นตัว M.2 512 กิก Read Speed 3,500 ก็ถือว่าสูงแล้วใช่ปะตัวนี้สูงไปอีกเท่าตัวทั้งหน่วยความจำทั้ง Read Speed สูงเป็นเท่าตัวครับ เพราะว่าตัวนี้คือ Patriot Viper ครับความจุอยู่ที่1 TB 1 TB คือ 1,000 จิก และ Read Speed สูงถึง 1,400 เมกครับโอ้โห จาก 3,500 read write คืออ่านเขียนนะครับคือค่าอ่านเขียนของตัว M. นะครับยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งอ่านเขียนเร็วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Gen 4 อ่านเขียนสูงมากตัวนี้มีการ์ด Wi-Fi ด้วยมีการ์ดลำยาน Wi-Fi AC2 5G จาก TP-Link นะครับตัวนี้ก็ 1,000 บาทกล่องนี้ 1,000 บาทก็คือถ้าไม่สะดวกต่อสายแลนตัวนี้ก็เหมาะสมดีกว่าไปใช้ USB ดีกว่าไปใช้ USB เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการ์ดที่ใส่ในเครื่องเลยการรับสัญญาณอะไรก็จะเสถียรกว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นชุดน้ำปิด1ตอน120 มม.แต่ตัวนี้ฟรีนะ ตัวนี้ฟรีเพราะว่ามันมากับเคสตัว Coolman 190-2 จากซูนามิก็คือลูกค้าท่านใดที่ซื้อเลือกเป็นเคสตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่เครื่องนี้นะทุกคนที่เลือกเป็นเคสเครื่องนี้ Coolman 190-2 เป็นเคสที่เลือกได้ของทางร้านเราโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับเป็นโปรโมชั่นที่จัดไว้ก็คือรับฟรีไปเลยครับชุดน้ำปิด120 มม.นะครับหรือชุดน้ำปิด1ตอนนั่นเองมาต่อที่ power supply power supply เป็น700 วัตต์ 80 พัทจาก Cooler Master ซึ่งตัว 25,900 ได้ power ตัวนี้เหมือนกันก็คือเราใส่ power ที่รองรับแบบเกินไว้เลยอ่ะในทุกสเปคที่เราจัดไว้เราไม่แบบใส่ขาดให้แน่นอนก็คือเดี๋ยวอันนี้ก็คือช่างก็จะเอาไปประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแล้วก็มาดูขั้นตอนการประกอบคร่าวๆกันสักนิดนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จอีกทีเดี๋ยวเราก็น่าจะมาถ่ายตรงนี้เลยนะฮะตอนช่างลงโปรแกรมเพราะว่ารีบจริงๆเราจะไม่ยกไปถ่ายข้างบนเดี๋ยวมาลงมาถ่ายข้างล่างตามเครื่องนี้เลยเดี๋ยวไปดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นไงไป แปลกตากว่าเดิมไหมอ่ะแปลกแรมเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นแรมตัว RGB XLR8 บัต สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวแรมแต่ว่ายังเป็น32 GB DDR5 เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเป็นตัว RGB เพิ่มขึ้นมาหลักๆนะฮะ โอ้ อันนี้คือไฟลิงก์กันหมดเลยนะ ก็จะมีตัวเคส ชุดน้ำฟรีก็ลิงก์กับเขานะ ชุดน้ำฟรีนี่ก็ลิงก์กับเขานะ แล้วก็แรม XLR8 RGB โอ้โหแล้วบัตรแรมตั้ง 6,000 เสร็จเรียบร้อยนะฮะเครื่องนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วสวยงามแค่ไหนนะครับก็ไฟทั้งหมดที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเราปรับผ่านตัวบอร์ดที่เป็นตัว Gigabyte Gaming X ซึ่งเราปรับผ่านตัว Gigabyte Control Center ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับปรับไฟของตัวบอร์ด Gigabyte นั่นเองนะครับก็จะมีหลายโหมดหลายฟังก์ชันให้เลือกเล่นนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น RGB ปกติใครชอบแบบ สายรุ้งอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะชอบประมาณนี้ก็คือชอบสีที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่คือเหมือนหลายใจแล้วชอบหลายสี <laughs> แต่ไม่ใช่นะแล้วก็ตรงนี้มีฝาข้างกระจกปิดให้เรียบร้อยมาส่งตรงนี้เป็นชุดน้ำฟรีนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็มีบอร์ดแรม DDR5 แล้วก็แรมเป็น32 กิกบัตร 6,000 การ์ด Wi-Fi ที่เพิ่มขึ้นมาจากที่สเปค original ที่จัดโปรไว้นะ M.2 1 TB ก็ประมาณนี้นะสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณงบ 30,000 กว่า แต่ทุกคนเห็นราคาไปแล้วมันเท่าไหร่ น่าจะเป็นสเปคที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการสเปค DDR5 ก็โจทย์ไปสำหรับเครื่องนี้ใครที่อยากเอาตามแบบเครื่องนี้ในงบน่าจะมา 30,000 กว่าแหละตามนี้ก็ลอง inbox สอบถามมาได้ หรือว่าใครที่อยากได้สเปค original ที่จัดโปรไว้ในราคา 25,900 ก็คือสเปคหลักเปลี่ยนไฟที่ลิงก์กันแบบนี้รวมบอร์ดแล้วปรับผ่านบอร์ดได้ เพราะว่าบอร์ดต้องมีฟังก์ชัน ARGB ด้วยส่วนมากมันจะอยู่ในบอร์ด B ขึ้นไปนะครับประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้นะครับผมโอ้ตอนนี้คนติดตามช่องยังค่อนข้างน้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง BONMECOM2 ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทุกช่องทางของ BONMECOM2 ฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับคนที่ชอบคอมนะครับอยากประกอบคอมสนใจเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับก็ติดตามไว้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนกับบอลมีคอมทูจัดให้ผม